ซับโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนะครับ คนเดิมนะ ก็วันนี้เพิ่งโหลดแอปใหม่มา นี่ นี่เลย ดูสิ่งนี้สิ เออนะ ก็แอปแอนิเมชันคล้ายๆแอปเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย คือผมบอกเลยเว้ย ผมทำสิ่งที่คุณผู้ชมไม่ได้เห็นเว้ย คือมันเป็นสิ่งที่มากเลย หรือเปล่าวะ เนี่ยคือ อะไรของมันวะ เออแล้วก็เพิ่งสร้างตัวละครของตัวเองมาครับ น้องๆ แล้วก็นี่โหลด mod มาก็ซิล่า เบลนเนตเกอร์คุณคุณไหม อันนี้คือ อะไรวะจำชื่อไม่ได้เออช่างมันยังทำไม่เสร็จหรอก นะ เออ แล้วก็มีอะไรจะให้ดูเว้ย <laughs> เป็นเสียงที่อัดไว้แล้ว
เอาเลยครับผมผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
กูติดคุณเนี่ยเลย
เอาเลยครับ